สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเจสซี่ก็นำทีมนะคะ เหล่าพี่ๆน้องๆค่ะ เราจะมาฉลองครบ 10,000 Subscribe กันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้ก็มี เด็กๆนะคะมากันหลายคนเลยค่ะ เดี๋ยวคนแรกนะคะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อชินครับ
ชื่อพี่ชินค่ะ แล้วก็ต่อมาก็คือน้องจ๊ะจ๋านั่นเองนะคะ ซึ่งก็ลงคลิปกับพี่เจสซี่ไปหลายคลิปแล้วนะ แล้วอีกคนนึงเอลซ่าน้อยชื่ออะไรคะ น้องอะไรคะ น้องชมพู่ค่ะ น้องชมพู่กำลังเขินอยู่เลยนะ แล้วก็มีอีกคนนะคะก็คือพี่ภูมิค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็จะมีนี่เป็นเค้กวุ้นนะคะ หน้าตาน่ารักน่ารักเลยนะ เดี๋ยวเด็กๆก็จะกินขนมแล้วก็กินเค้กกันด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะ ลงมือเลยค่ะ กินกันเลยค่ะเด็กๆ อ้าว โอ้โห เด็กๆนะคะกำลังแกะขนมกันเลยค่ะ แกะแล้วอย่าลืมป้อนให้น้องชมพู่ด้วยนะคะเจสซี่ น้องชมพู่กำลังเมามันเลยนะคะ กับการแทะตุ๊กตาค่ะ <laughs> ชอบใจใหญ่เลยนะคะ เห็นพี่ชินใส่แว่นตาตัวตลกค่ะ นายพี่ชินกินอะไร พี่ชินกำลังแกะเลนะคะ พี่ภูมิกินขนม roller coaster ค่ะ แล้วน้องชมพู่จะกินอะไรล่ะเนี่ย ฮะ เอลซ่าน้อยนะคะ วันนี้มีทั้งเอลซ่าแล้วก็อันนาด้วยใช่ไหมคะ อันนายิ้มหน่อยค่ะ นี่ อ้าวยังแกะไม่ได้อีกค่ะพี่ชิน <laughs> พี่ชินยังแกะไม่ได้เลย <laughs> มานี่หน่อย น้องชมพู่ วันนี้ใส่ชุดสวยเลยนะคะ ไหนแม่ขอดูหน่อย ขอดูชุดหนูหน่อยนะ โอ้โหเอลซ่าน้อย หมุนตัวหน่อยสิคะ ชมพู่หมุนตัวหน่อย โอ้โห ข้างหลังมีโบด้วยนะ นี่ วันนี้เด็กทุกคนก็มาร่วมฉลอง 10,000 Subscribe กับเจสซี่นะ <laughs> ก็เป็นระยะเวลา1 ปีแล้วนะคะ ที่เจสซี่ได้ ลงคลิปมาค่ะ วันนี้ก็เดินทางมาถึง 10,000 Subscribe แล้ว <laughs> เอาละค่ะ เด็กๆ ตอนนี้
มัว
อะไรน่ะ <laughs> ชมพู่มาเร็ว ตอนนี้เราจะมากินเค้กกันแล้วนะคะ ชมพู่ อ้าวเตรียมตัวค่ะ ตอนนี้เราจะมากินเค้กวุ้นกันแล้วนะคะ วุ้นเนี่ยเป็นรูปร่างอะไรเนี่ย มีกล่องของขวัญแล้วก็มีกระต่ายอยู่ข้างบนใช่ไหมคะ
Happy Birthday ค่ะ
Happy Birthday อันนี้ก็ใกล้จะถึงวันเกิดเจสซี่ด้วยแล้วใช่ไหม นี่สำหรับเค้กวุ้นนะคะ คุณพ่อของเจสซี่ซื้อมาให้ค่ะ เพื่อฉลอง 10,000 Subscribe ของเรา
เย้
เย้ มาแจกช้อนกันเลยค่ะ เราไม่ต้องตัดเค้กนะคะ แจกช้อนกันเลย จัดการเลยค่ะ ชมพู่ช้อนค่ะ ชมพู่ไม่กินอ้าวเด็กๆลงมือเลยค่ะ ชอบตรงไหนจิ้มเลยนะคะ เป็นไงบ้างเจสซี่ อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
อร่อยใช่ไหม
หวาน
หวาน
ยำโต๊ะ
อะไรเนี่ย คนเนี้ยไม่กินน่ะ ไม่ชอบกินเค้กหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยไอ้สาร
พี่ชินอร่อยไหมครับ อะไรนะครับ อะไรนะ
อร่อยอยู่ครับ
อร่อยครับ พี่ภูมิอร่อยไหม
อร่อยครับ
แซ่บอีหลีไหม จ๊ะจ๋าแซ่บอีหลีไหม
รู้งี้หนูซื้อเป็นโตโยต้ามาดีกว่า
ทำไมอ่ะ ให้แซ่บกันทุกคนเลยเหรอ โอ้โหสงสัยจะอร่อยค่ะ เด็กๆกินกันใหญ่เลยนะคะจ๊ะจ๋าอมทำไม อ้าวตักแล้ว อะไรอ่ะ ตก อะไรอ่ะ นี่
รู้
จะกินอันนั้นใช่ไหมคะ ให้พี่ชินตักให้เลย เค้กวุ้นอร่อยค่ะ สีสันสวยงามด้วย
ไม่เอา
เอาไม่เอาทอนชมพู่ไม่กิน พี่ชินทำหล่นด้วยปอกเลย
มันลื่น
อร่อยไหมจ๊ะจ๋า นั่นกินโอริโอแล้ว ชมพู่กินไหมคะ กินไหมคะชมพู่ พี่ชินป้อนน้องหน่อย ป้อนน้องหน่อยครับ ชมพู่อ้ำ <laughs> ตอนนี้นะคะ พี่ชินกำลังตักตรงที่เป็นของขวัญให้น้องชมพู่กินค่ะ อ้ามอร่อยจริงๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ปาร์ตี้เด็กๆของเรา ฉลอง 10,000 Subscribe นะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆกินขนมกันให้อร่อยกันไปเลยค่ะ ทุกคน บ๊ายบายหน่อยค่ะ
บ๊ายบายค่ะ